สนับสนุนโดยอะมิโนพลัสเบิร์น บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการ Mango Garden กันแล้วนะคะตอนนี้คุณผู้ชมยังคงอยู่กับพอลลี่และผิงผิง Mango ค่ะ
ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงถัดไปนะคะวันนี้ค่ะนอกจากคุณผู้ชมจะสามารถส่ง SMS เข้ามาร่วมพูดคุยกับทางรายการได้แล้วนะคะถึงแม้ว่าการส่ง SMS คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้รับของรางวัลก็ตามแต่วันนี้ค่ะเรามีของรางวัลมาแจกคุณผู้ชมแบบที่ไม่ต้องร่วมลุ้นเลยโดยการเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมที่สนใจนะคะอยากจะชมภาพยนตร์ดีๆในเรื่อง
ค่ะ อา
Detective D ตีเหรินเจียดาบทะลุคนไฟค่ะสามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ค่ะเพราะว่าทางรายการ
ค่ะ
Mango Garden นะคะก็จะมีบัตรชมภาพยนตร์เรื่องนี้แจกคุณผู้ชมฟรีๆเลยค่ะโดยสามารถโทรเข้ามาได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะตั้งแต่ตอนเวลา
ค่ะ
10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงนะคะโดยโทรเข้ามาที่เบอร์
ค่ะ
023383684 ค่ะตั้งแต่ย้ำอีกครั้งนะคะตั้งแต่เวลา
ค่ะ
10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มตรงค่ะโดยภาพยนตร์รอบที่คุณผู้ชมจะได้ชมนั้นจะเป็นช่วง
ค่ะ
ในวันอังคารที่ 28 กันยายนรอบ 1 ทุ่มตรงที่โรงภาพยนตร์ SF World ที่ เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะสำหรับตอนนี้ค่ะเราจะเปิดโอกาสให้พี่บอลลี่ได้พูดถึงสกู๊ปเด็ดๆเดินทอดน่องท่องตลาดที่คุณผู้ชมกำลังจะได้ชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะพาขออภัยค่ะพาผิงผิงนะคะแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวตลาดในตอนกลางวันมาบ่อยครั้งแล้วนะเอาล่ะวันนี้นะคะจะพาเปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวตลาดกันที่ตอนกลางคืนกันบ้างต้องบอกว่าตลาดนี้คึกคักเป็นพิเศษเลยนะคะผิงผิงค่ะหลังเที่ยงคืนไปแล้วค่ะคนมาจับจ่ายใช้สอยกันมากมายเลยแต่ว่าจะเป็นตลาดไหนนั้นนะคะต้องบอกว่าตลาดนี้จะเต็มไปด้วยผักผลไม้แล้วก็รวมถึงดอกไม้นานาชนิดเลยอยากรู้แล้วว่าเป็นตลาดอะไรงั้นตามไปชมกันในเดินทอดน่องท่องตลาดค่ะ
ค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมชาวเดินทอดน่องท่องตลาดค่ะวันนี้พอลลี่พาคุณผู้ชมมาสัมผัสบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะที่ต้องบอกว่ามีทั้งแสงไฟสวยๆแล้วก็ลมพัดเย็นสบายเหลือเกินค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเปลี่ยนบรรยากาศมาเดินเที่ยวแบบนี้แน่นอนว่าจะต้องมีเรื่องราวที่น่าสนใจ
อันผู้สาวครับ
นอกเหนือจากการขายผักผลไม้และก็ดอกไม้สวยๆแล้วตลาดนี้ยังน่าสนใจที่จะมีเรื่องราวให้คุณค้นหาอีกด้วยค่ะไปสัมผัสกันในปากคลองตลาดค่ะ
คือเป็นตาหักตะครับ อันบ้านอยู่ไสเนาะครับขอเว้านำแน่เด้อครับอายุเท่าใดละครับ มีแฟนแล้วไปละครับ ขอจีบสิได้บ่ครับ ขอนั่งไกลๆเด้อครับ โอ้ย งาม
ปากคลองตลาดตลาดค้าส่งและค้าปลีกขนาดใหญ่ที่หลายคนมักเข้าใจผิดว่าเป็นแหล่งขายดอกไม้เพียงเท่านั้น
อันผู้สาวครับ ผมบ่มีแฟนเด้อครับอยากมักมักได้เด้อครับ
อาจเป็นเพราะอาณาเขตในการขายดอกไม้ที่กว้างใหญ่ไพศาลเลยทำให้จุดขายผักและผลไม้ถูกมองข้ามไป
รับรองบ่ผิดหวังครับบ่รอเราใจเด้อครับ ลองเบิ่งก็ได้เด้อครับโอ้ยใจสิขาดแล้วครับมามักกับผมเด้อครับ
ซึ่งถ้าหากเราลองเดินขึ้นไปทางถนนเส้นจักรเพชรแล้วก็จะพบกับพื้นที่ขายผักและผลไม้ที่สดใหม่แถมราคายังไม่แตกต่างไปจากตลาดไทยหรือตลาดสี่มุมเมืองอีกด้วยค่ะ
โอ้ย สะออน ผู้สาวปานใดละเทิงเซเทิงแกมีแต่มองแต่แนมละเทิง แก้มทั้งปากตาเจ้ากันใหญ่นะเอิกเจ้ากันใหญ่นะปากเจ้ากันใหญ่
และแม้ว่าการลงของขายในแต่ละวันนั้นพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เขาจะนิยมใช้เวลากลางคืนแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับนักช็อปเลยแม้แต่น้อยเพราะยิ่งหลังเที่ยงคืนไปแล้วที่นี่กลับคึกคักเป็นพิเศษเลยละค่ะโดยพวกเขาให้เหตุผลว่าการมาซื้อดึกๆนั้นจะได้ของสดใหม่ในราคาย่อมเยาค่ะ
เมื่อแรงว่างบ่เนาะครับอยากส้นเธอภาพตัวครับอื่นเศร้าจังกลับเนาะครับตกลงมา
นอกจากปากคลองตลาดจะเป็นแหล่งค้าส่งและปลีกที่มีผู้คนให้ความสนใจเข้ามาซื้อกันอย่างเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญที่นี่ยังกลายเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ใครก็อยากจะเข้ามาสัมผัสเพราะไม่ว่าจะอยากมากี่โมงก็มาได้ที่นี่เขาเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงส่วนเรื่องราคานั้นไม่ต้องพูดถึงเพราะส่วนใหญ่ร้านค้าที่นี่จะนำสินค้าที่ส่งตรงจากสวนมาขายและแม้ว่าบางร้านจะขายดอกไม้นำเข้ามาจากต่างประเทศแต่ราคานั้นกลับไม่แพงอย่างที่คิดไว้ค่ะ คุณผู้ชมคะดอกบัวที่สวยงามที่เห็นอยู่บนพานเหล่านี้นะคะพี่มิตรค่ะผู้ชายที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะทำขึ้นมาเพื่อต้องการจะถวายแด่ในหลวงของเราค่ะหรือว่าพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยนั่นเองนะคะเพราะเนื่องจากว่าพระองค์ท่านกำลังประชวรอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชค่ะพี่มิตรคนนี้เองค่ะจะนำพานเหล่านี้นะคะไปถวายในทุกๆวันเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่มิตรกันค่ะ
ขอเบอร์ได้บ่เนาะครับ
ก็ไปถวายท่านเฉยๆนะครับไม่ได้เสียค่าอะไรทั้งสิ้นนะครับ
อืม
ตั้งใจไปถวายอยากให้ท่านมีความสุขอยากให้ท่านมีร่างกายแข็งแรงดีนะครับ
ค่ะทำไมถึงเลือกเป็นดอกบัวที่จะถวายพระองค์ท่านนะคะ
เพราะดอกบัวมีความหมายสูงครับ
ว่า
ดอกบัวนี่มันสำคัญ
ค่ะ
มันเกิดมาจากโคลนตม
อืม
เปรียบเทียบมันชีวิตคนทุกคนเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นมาเนี่ยมันต้องมีอุปสรรคทุกอย่าง
ค่ะ
กว่าจะผ่านพ้นไปได้มันต้อง สู้ทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
ดอกบัวนี่มีความหมายมาก
อืม
มันทำให้คนไหนท้อถอยก็เหมือนดอกบัวเหมือนจะโดนปลากิน โดนอย่างอื่นทำร้ายอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันความหมายของดอกบัว
ค่ะ
ทำมันขึ้น มันต้องสู้จนถึงแสงแดดแสงสว่างให้ได้นะครับ
อืม อืม
อยากให้คนไทยรักกัน
อืม
ไม่ให้ทะเลาะกันนะครับ
ค่ะ เดินเที่ยวในตลาดนี้ได้สักพักทำให้พอลลี่ฉุกคิดบางอย่างขึ้นมาได้ว่าเวลากลางคืนแบบนี้ในขณะที่หลายๆคนกำลังนอนหลับฝันหวานอยู่นั้นแต่ผู้คนในหลากหลายอาชีพที่มาอยู่รวมกันที่นี่เขากลับตื่นขึ้นมาเพื่อปฏิบัติภารกิจที่แตกต่างกันออกไปว่าแต่พวกเขาจะมีความรู้สึกกันอย่างไรงั้นเราลองไปฟังเสียงของพวกเขากันดูค่ะ
เป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วครับยิ่งปากคลองตลาดเป็นตลาดที่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะครับก็มีทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านมาจับจ่ายซื้อของ
ค่ะ
ดังนั้นการจราจรเนี่ยก็ต้องมีรถที่จะต้องขับมา
อืม
แล้วก็จะต้องมีมาขนของดังนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรที่จะอำนวยความสะดวกไม่ให้การจราจรติดขัดเป็นหน้าที่แล้วครับ
อืม ค่ะ
ยังไงก็ต้องปฏิบัติครับ
ค่ะ เหมือนคน
เอาตอนคืนมันสบายอะมันไม่ร้อน แล้วก็ ผู้คนมันไม่มากแต่ก็โอเคในการใช้ชีวิตคือแบบ การหมุนเวียนการซื้อขายแลกเปลี่ยนมันก็โอเคมันก็โอเคมันก็โอเค
ส่วนมากรถกะกลางคืนไม่ค่อยว่างกันครับ ก็เลยหันมาขับกะกลางวัน
ค่ะ
ช่วงเที่ยงคืนไปหาเที่ยงวันนะ
อ๋อ
รถมันจะเยอะ ก็
ค่ะ
เลยหันมาขับตอนกลางคืนไปหาตอนเที่ยงวันครับ
รู้สึกว่าดีมันไม่ร้อนดีทำกลางคืน
มันไม่ร้อนดี
จ้ะถ้ามีงานก็สบายใจหน่อย
ค่ะ
จะได้เงินใช้บ้าง
อ๋อ
วันไหนงานไม่เข้าก็ รู้สึก หงุดหงิดบ้าง หงุดหงิดบ้าง หงุดหงิดบ้าง
เห็นแต่ละคนทำงานกันอย่างขยันขันแข็งอย่างนี้แล้วก็ขอปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะและถ้าหากคุณผู้ชมคนไหนมีโอกาสได้มาเที่ยวกันที่นี่พบเห็นพวกเขาก็อย่าลืมส่งยิ้มหวานๆให้แก่กันให้สมกับคำพูดที่ว่าคนไทยรักกันนะคะ ส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ดื่มด่ำกับภาพบรรยากาศที่พอลลี่และทีมงานนำมาฝากกันในวันนี้แล้วอยากจะลองมากันบ้างแล้วก็มาง่ายนิดเดียวค่ะตลาดนี้จะตั้งอยู่ใกล้ๆกับตลาดสะพานพุทธและจะมีของขายตลอดทางตั้งแต่ถนนจักรเพชรยาวไปจนถึงสุดถนนมหาราชเลยค่ะ แม่คุณผู้ชมคะหมดเวลาซะแล้วค่ะสัปดาห์หน้านะคะพอลลี่จะพาคุณผู้ชมไปเดินทอดน่องท่องตลาดที่ตลาดไหนนั้นติดตามชมกันให้ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ และเช่นเคยนะคะถ้าคุณผู้ชมคนไหนอยากจะเข้ามาร่วมพูดคุยหรืออยากจะให้พอลลี่พาไปเที่ยวที่ตลาดเก๋ๆแห่งไหนสามารถติดต่อมาได้ทาง Facebook หรือ Twitter ที่ @pollymango ค่ะอาทินันท์แก้วกนกถ่ายภาพจตุพรธนวิภูสิทธิ์ MangoTV รายงาน
รู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณเป็นสาวที่สวยที่สุด ถึงไร้มงกุฎแต่สะดุดตากว่านางงาม โอ้แม่เนื้อเย็นใครเห็นเป็นต้องเดินตามรู้ไหมคนบ้านตรงข้ามหัวใจก็ตามคุณไป ทุกเช้าที่ตื่นต้องรีบไปยืนอยู่ที่หน้าบ้าน เห็นคุณเดิน
หมิงว่านอกจากปากคลองตลาดแล้วนะคะ สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับสกู๊ปเดินท่อนน่องท่องตลาดเทปนี้นะ ก็คงเป็นเรื่องของเพลงนะที่มีนางเอก MV นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ
ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะก็เพลินตาดีอยู่เหมือนกันค่ะแล้วก็ที่จะบอกว่าเนี่ยที่ไปทำนะผิงๆรู้ไหมว่าตอนยืนพูดเปิดตลาดอยู่เนี่ยนะ
ค่ะ
จะตีสองเข้าไปแล้วนะ
จะตี 2แล้วนะคะเมื่อคืนนี้เองค่ะ แล้วคุณผู้ชมก็ได้ชมสดๆกันไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะช่วงนี้นะคะไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ค่ะสำหรับช่วงหน้ากลับมาค่ะพิงพิงมีเรื่องราวของคอนเสิร์ตสุดมันมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นนะคะพอลลี่จะพาคุณผู้ชมไปเข้ากองถ่ายภาพยนตร์นะคะผู้ชายหลั่นล้า 3G สุดซ่าซ่าหากิ๊กกันค่ะ